ชี้แจงตรงนี้เลยนะฮะ หลังจากเราเสริมผู้เล่นคนนี้แล้วเราอาจจะมีผู้เล่นใหม่หนึ่งคนครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็น big name นะ ประกาศวันพรุ่งนี้ครับ สิบเอ็ดโมงหน้าเพจมิตรไปติดตามกันได้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจาก YouTube ด้วยนะยาแดงเกมมิ่งใช่
I get what I need. Every single day I'm holding on to my dream, and I get everything that I damn well please.
ไหม
I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know.
ยังบอกไม่ได้นะ พรุ่งนี้ใช่ไหมพี่อาร์ต
พรุ่งนี้ประกาศใช่พรุ่งนี้ประกาศ
พรุ่งนี้เราจะประกาศใช่ปะ นี่เราไปไป
พรุ่งนี้ประกาศ
เราไปรับเขาเพื่อมาถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปทำคอนเทนต์
ไปขอนแก่นนะไปไลมอน ไอ้บอยมอนนะกำลังไปห้าร้อยโล สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่อาร์ตนะฮะ แล้วก็น้องน้องบุ๊กทีมงาน น้องคนที่เรากำลังไปรับเนี่ย เป็นผู้เล่น
เฮ้ย
target ที่อยู่อันดับสาม
โวยเอ้ย
เป็น target ที่อยู่อันดับสามในใจผมนะครับ แต่ว่า target หนึ่งกับสองเนี่ยแห้วไปแล้วครับ เนื่องจาก target แรกสโมสรเขาตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ แปดแสนถึงหนึ่งล้านบาท
ว่าสั้น
ส่วน target ที่สองครับมีเงินเท่าไหร่เขาก็ไม่ขายนะครับ พี่อาร์ตเอาเงินไปกองข้างหน้าสิบล้านนะเขาไม่ขาย
เฮ้ยผมก็ต้องไปคิดบ้างแหละ
ไปแต่ล้านแรกแล้วไอ้เหี้ยเราก็เลยผันมาที่ target ที่สามครับ ไม่ได้บอกว่าน้องคนนี้เป็น target ที่สามแล้วเก่งน้อยกว่าสองคนแรกนะครับ ผมใช้ว่าสองคนแรกตอบโจทย์เรื่องตำแหน่ง ในทีมมากกว่า แต่ว่าพอเราไม่ได้ target แรก target ที่สองเราก็เอา target ที่สามเข้ามาเพื่อเติมเต็มอะไรบางอย่างครับ
จริงๆเราดับการคุยอะคุยพร้อมๆกันแหละ
ใช่
อยากได้หมดอะสามคนนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่หลายๆอย่างที่มันสมพงษ์กันมากกว่าผมว่า
ใช่ ผมเลยจำเป็นจะต้องหยิบพี่เอ๋ยไวเปอร์เดมอนท่านอยู่เส้นบางนา
ครับผม
เพื่อเข้าทีมแบบ free agent
บางนา ตราดนะตอนนี้นะ
ใช่ free agent นะ เส้นวิภาแถวรังสิตมีคนบอกนะเหยียดไม่ถามจริง
ไปไหนอะนี่ขับรถเล่นเฉยๆไม่ได้ไปไหนหรอกทุก movement อะของพี่อะเป็นคอนเทนต์หมดนะผมบอกก่อนเลย
แทนเอ็กแทนเอ็ก
เรามาหาแทนเอ็กฮะ ชี้แจงตรงนี้เลยนะฮะ หลังจากเราเสริมผู้เล่นคนนี้แล้วเราอาจจะมีผู้เล่นใหม่หนึ่งคนครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็น big name นะ ผมใช้ว่าอาจจะนะครับ
เอามาฝึก
อาจจะปั้นเด็กใหม่เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีประกาศรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
เอ้ย
คือตอนนี้ทรัพยากรมันหายากครับ ทีมมันลงตัวกันไปหมดแล้ว ถ้าพูดตรงๆอ่ะ เอ็ม ไอ ที เอส ตอนนี้เป็นรองหลายทีมครับ
กับคำว่าตัวแทนประเทศนะ
อ่าใช่ ก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนแนวทางอะไรนิดหน่อยนะครับ
ตำแหน่งอะไรแง้มแง้มนะแง้ม
In-game leader โค in-game อะ
เจ็ดโต
แต่สิ่งที่ผมทำอะผมไม่ได้อยากเอาสำเร็จคือเอาง่ายๆอยากสำเร็จแต่มันต้องใช้เวลานะครับแต่ผมอาจจะอยู่ไม่ถึงนะ อาจจะออกก่อนก็แค่มาปูพื้นฐานอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ช่องแชทหลายคนพูดแหละว่าเอ้ย โค้ชมันคนรับผิดชอบผมทำงานมาห้าเดือนเนี่ยผมกะว่าครั้งหน้าไม่ได้ไปผมก็ออกแล้ว ผมไม่อยู่หรอกให้คนอื่นมาทำดีกว่านะจ๊ะ แต่เป้าหมายของผมอ่ะผมต้องการปูพื้นฐานใหม่ทั้งหมด ของทีม MITH PUBG พี ซี ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยการทำงาน หน้าที่ ต่างๆและรวมไปถึงสายเลือดใหม่ด้วย
ใช้มือบังที่ตุ่มโมพักแล้วยกออกด้วยรหัส
ไม่ใช่บอกว่าจะเอาคนเก่าออกหมดนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆเติม
ขอบคุณค่ะ
พลังของคนรุ่นใหม่ด้วย ประกาศวันพรุ่งนี้ครับ สิบเอ็ดโมงหน้าเพจมิตรไปติดตามกันได้
ประมาณนั้น
ชนไปทีเงี้ยแม่ง
สวัสดีครับล้างครับ สวัสดีครับ